สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาโรงแรมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มา เก็บตกไปครับ skin ก็แพงไม่แรงได้ไงมาดี skin ก็แพงไม่แรงได้ไงไม่ไงได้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 ไง อันนี้ skin ฟรีนะครับ อีเวนต์ skin ฟรีนะ มาดูนะว่าจะตึงมือแค่ไหนนะครับ เฮ้ย โอเคครับผม ตั้งใจเล่นดีกว่านะครับผม ตัวมันเล่นเล่นง่ายนะนาคอนะ ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม สกัดมาครับ โอ้โหไม่ได้ครับผมไม่มีพนิษนะ เอซูเล็งอยู่ครับ โอ้โหปลาสลามอย่างตึง โอ้พี่ มาดิ ไหวปะ ปลาสลงสลามเลยผมก็เอาหมดอะ เดี๋ยวเราไปตีบูก่อนนะครับ จะตายละ โคตรชิลนะครับ โอเคฟาร์มนะครับ เฮ้ยมาถอยก่อนครับ ถอยมาก่อนนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคครับผม ไวชิลนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม เข้ากลาง ช็อตนี้สวยเลย มาครับผมเราก็มากลับมาฟาร์มก่อนนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับผม
ป้อมเลนกลางของเรา
เล่นดีนะผม มาตีบัวก่อน โหทีมผมไม่ไหวนะครับแบบนี้เราต้องเราต้องเน้นฟาร์มก่อนนะครับ ดันไปครับ โอเคครับเน้นป้อมนะ สลับ ผมนึกว่าจะเล่นมาดิ มาไหม โอ้น่าจะตายว่ะทุกคน รอดปะวะ อืม โอ้โหแม่งบินไม่ทัน โอเค โอ้ ไอ้นี่นะครับผมเล่นเล่นเล่นไม่ได้ไม่เตรียมรอยเลยว่ะเมื่อกี้ผมตายนะครับตายสองตัวเนี่ย มามาอุ้ยอันนี้สวยวะ โอเคแหลกปลาสลามอย่างตึงอะ ปลาสลามโคตรเกิดอะมันฆ่าไปตั้งเก้าตัวแล้วผมเพิ่งฆ่าห้าตัวเอง โอเคนี้ยังได้อยู่นะครับ โนบาระ โนบาระสกินแท้ว่ะมีป้ายประกาศ โอ้ยเบอร์ โอเค เล่นไปก่อนนะครับ ผมตอนนี้ผมเจอบิว บิวโลตึงว่ะ เล่นยากนิดนึงนะครับตัวมันโคตรตึงนะ ได้เพื่อนเล่นละ เอาไงวะ โอ้ผมเสียดายว่ะแลกดีไหมครับ จะตายละอุ้ย ลองวะวัดดวง เอาได้คิซี่เฉยเฉย โอ้โห ไม่ทันวะผมเห็นนะแต่ผมเข้ามานะทูเรียนผมโคตรแจกอะ จะเล่นยังไงให้ไหววะเนี่ย มาคนแก้เกมแก้เกมแล้วแบบยากนะโคตรยากนะตอนนี้ ทีมผมโดนลุกหนักมา โอเค ต้องฟื้นให้ได้นะครับผมแก้ก่อน วิโรมันโคตรตึงเลยนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ ผมขอฟาร์มก่อนนะครับ อึ๊บหลบได้ ตึงอยู่เฮ้ยสวยเลย วิโรมา ยก ยก หมดครับผมช็อตพลาดนะเนี่ยวิโร โอ้โหคีมันไม่เหลือให้ผมตีเลยอะ โอเคเราก็มาล่างนะครับผม ไม่มีไม่มี skill เล่นนะเมื่อกี้เลยต้องกด ulti เดี๋ยวโดนสกัดมันตันนะครับมันตันแรงอยู่ เฮ้ยคิซี่คิซี่ โอ้มีตัวมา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 ซ้อนว่ะอ้าว รอดปะรอดอยู่ ผมกดอึดเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวตายนะครับ มามา ผมเริ่มมาแล้วนะครับผม สวยครับ ตัวเด่นมันเจ้าแล้วผมไม่ให้หรอก มันเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเฮ้ย คิสซี่ อุ้ย ได้ประมาณเนี้ยกลับก่อนแล้วกัน อย่างตึงนะครับ เมื่อกี้ผมกลับไปแล้วผมตายนะแล้วโผล่มาตรงนี้แล้วครับ เอาใหม่นะ โอ้โหปลาฉลาม เอา หลบได้ดีน้อง สวยเลยช็อตนี้ นาทีบาปนะ อาจจะได้อาจจะได้ก๊อตนะเนี่ยครับพระเจ้าเลยนะครับ ผมต้องก่อนก่อน ผมต้องเล่นเอลสูป่ะเอลสูนะครับ ใจเย็นก่อนนะ หามุมเล่นนะเลือดผมน้อยมาก โอเคผมได้สกัดมาแล้ว วิกเตอร์ครับ วัดดวง เอาดี วัดดวงไปดีไหวครับ มานะผมโคตรมาเลยครับตอนนี้ โอเคเราก็มาดันบนนะ คือเมื่อกี้ทีมผมได้ก๊อตนะครับ แต่ว่าผมผมไม่ได้เอฟเฟกต์นะเพราะว่าผมตาย โอเค
Inspires me further.
มาครับ เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ
Hidden among the myriad of stars.
จบยากเหมือนกันนะครับบอกเลยทีมเขาก็เล่นดีอะ ปาดไม่ทันนะทุกคน วิกเตอร์กับสกัดมันอึดเกินไปแล้วผมอะ โอ้โหผมได้ก๊อตจบไม่ได้ครับเกมนี้โคตรตึงนะ มาดิแลกไปดิ ผมตายเยอะเกินไปแล้วครับปลาสลามมันยังเอาอะ ผมแซงปลาสลามมาแล้วครับผม มาเมื่อกี้ผมไม่ได้เซตเกิดไปนะอันนี้ผมเซตเกิดไปละเป็นดาบแดงนะครับ โอเค ได้ป้อมนะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นนะครับคิซี่คิซี่เดินมาผมเข้าเลย ตัวไหนก็ได้ ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ มาปะ เอา โอ้ทุกคนผมตายสักเปิดก่อน เกิดอะไม่สับเคียวนะครับตีเลยตีสดไปครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย